มีคำถามเข้ามาจากทางบ้าน ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาประชุมร่วมกันหารือร่วมกันท่านผู้ชมนะมันจะมีวิธีการอะไรบ้างที่ช่วยให้สัมผัสน้อยที่สุด วันนี้ผมและทีมงานเลยขอหยิบยกมาคุยในเรื่องของเทคโนโลยีอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องประชุม การใช้งานระบบประชุมแบบ Touchless เมื่อเราเข้ามาประชุมท่านผู้ชม เราจะต้องจับไมโครโฟน เราจะต้องกดปุ่มเพื่อเปิดไมโครโฟน แล้วคำว่า touchless ที่ผมพูดถึงหรือการสัมผัสให้น้อยที่สุดเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรตอบโจทย์ได้บ้าง ผมและทีมงานหาคำตอบมาแล้วท่านผู้ชมครับ ประชุมได้โดยไม่ต้องแตะอุปกรณ์อะไรเลยในห้องประชุม วันนี้ผมกำลังพูดถึงไมโครโฟนชุดประชุมที่อยู่ตรงหน้าผม สาม แบรนด์ ทั้ง สาม แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์คนละประเทศท่านผู้ชม ตัวที่อยู่ไกลสุดของผมนี่คือแบรนด์จาก AUDIO-TECHNICA ATUC ห้าสิบ เนี่ยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น ตรงกลางนี่ก็คือ SHURE SHURE นี่ของอเมริกา ตัวนี้มาในรหัสที่ชื่อว่า ดี ดี เอส ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ และตรงนี้นะฮะก็คือไมโครโฟนจาก BOSCH BOSCH ของเยอรมัน CCS หนึ่งพัน ดี ท่านผู้ชม ทั้ง สาม ตัวนี้เป็นไมโครโฟนระบบดิจิตอลท่านสามารถที่จะนำไปใช้งานร่วมกับระบบ web conference ได้ video conference การประชุมออนไลน์ได้แน่นอน เราจะประชุมได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสเลยได้ยังไง ในเมื่อเราจะประชุมเราต้องกดไมค์เพื่อพูดนะพูดเสร็จแล้วก็ต้องกดปิดไมโครโฟน ทั้ง สาม แบรนด์นี้ทำได้ยังไงท่านผู้ชม ถ้าเป็นแบรนด์ของ BOSCH กับของ AUDIO-TECHNICA เนี่ย เขาจะเรียกว่าระบบ Voice Activation หลักการทำงานของเขาก็คือตรวจจับเสียงโดยอัตโนมัติ นะครับ พอเราพูดใส่ไมโครโฟนไมค์จะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อเราหยุดพูดไมค์ก็จะปิดโดยอัตโนมัติ ถ้าเป็นในส่วนของ SHURE เขาจะเรียกโหมดนี้ว่า VOX หรือ VOX หลักการทำงานเดียวกันก็คือ Voice Activation ก็คือตรวจจับเสียงโดยอัตโนมัติท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การทำงานยุคปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งครับ ทั้ง สาม ตัวนี้นะฮะผมและทีมงานได้ทำการทดสอบประชุมได้โดยที่ไม่ต้องแตะไมโครโฟนเลย เดี๋ยวผมเริ่มจาก SHURE ก่อนนะครับ ผมก็จะเปิดโหมดที่เรียกว่า VOX นะฮะ ผมเปิดแล้วนะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยพอผมพูดใกล้ๆไมค์ตัวไหนไมค์ตัวนั้นก็จะทำงานนั่นเองครับผมนะฮะพอผมหยุดพูดไฟมันก็จะดับเองโดยอัตโนมัติครับ ทีนี้มาดูของ AUDIO-TECHNICA กันครับ แล้วถ้าเกิดเป็นในส่วนของ BOSCH ครับนี่ นี่เขาจะเปิดไมค์ไว้โดยอัตโนมัติเลย ถ้าเป็น BOSCH จะแปลกกับเพื่อนหน่อยจะเปิดไมค์ไว้ทุกตัวท่านผู้ชมนะฮะ พอเราพูดเสร็จปั๊บเขาจะ mute เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะท่านผู้ชมฮะแต่แน่นอนหลักการทำงานคล้ายคลึงกันเป็น Voice Activation สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มีอุปกรณ์เหล่านี้เอาไว้ใช้งาน ผมและทีมงานขออนุญาตนำเสนอเพื่อให้เกิดการพิจารณาว่าใช้งานได้จริงและสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพฮะครับท่านผู้ชมฮะเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับฟีเจอร์ฟังก์ชันเทคโนโลยีที่ผมนำมาพูดคุยกันในวันนี้ฮะแน่นอนอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นท่านผู้ชมหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะทีมงานทุกท่านพร้อมให้บริการให้คำแนะนำให้ข้อมูล เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เกิดความรู้ความเข้าใจนำเทคโนโลยีไปใช้ให้ตอบโจทย์การทำงานของท่านได้มากที่สุดณช่วงเวลานี้ครับและสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมและทีมงานขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ